รีวิวเครื่องตัดหญ้าจ้ะ อันนี้เป็นตัดหญ้า เป็นเครื่องตัดหญ้า ตัดขอบตามขอบ ตามขอบต่างๆนะจ๊ะ บ่ได้ตัดกลางสนามนะจ๊ะ ตัดตามขอบด้วยค่ะนี่ เนี่ยก็จะมีใบพัด ตัวนี้ก็จะเป็นตัวป้องกันหญ้ากระเด็นใส่คนตัดเนาะ ตัวนี้ก็จะมีใบพัด ตัดแบบละเอียดเลยจ้ะ ตัดตามขอบต่างๆจังซี่ล่ะนี่ ตามขอบสนามหรือตามขอบกับไม้กับหยังจังซี่ นี่นะจ้ะนี่ อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นตัดเรียบร้อยแล้วนี่ ตัดแบบง่ายๆสบาย แต่ว่าต้องใช้ไฟฟ้าจ้ะตัวนี้นะ ดังอยู่ปืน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 อยู่ค่ะนี่ เนาะ แต่ว่าตัดตัวนี้นะ Yay Yao สิใช้เครื่องตัดแบบมือดันเอานี่ เนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนก็สิได้เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนกันนะ มาเบิ่งได้จ้ะนี่ เครื่องตัดก็สิมีมือจับ มือจับแบบนี้ แล้วก็สิมีตัวนี้เป็นตัวกด ตัวกดบีบให้เครื่องมันทำงานเนาะ นี่สะดวกสบายคักพี่น้อง บ่ต้องใช้มีดอิโต้สับคือบ้านเฮาละ สบายเกิน คนก็เลยขี้คร้านเนาะ เอาไปเบิ่งพ่อใหญ่แล้วเฮ็ดอีหยัง เครื่องตัดหญ้าพี่น้อง เครื่องตัดขอบ รีวิว รีวิว
Ja.
Jag bara filmar igen. Inte filma på det. เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้า แล้วก็ครับพี่น้อง บึ้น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 เลย เอ้ย Inte blommor.
Ja.
Inte blommor.
Jo.
Nej.
Allt ska bort.
Nej. Om ska bort jag ska ta blommor nu. นี่เครื่องตัดหญ้าพี่น้อง ดันมือดันมือ เขาป้า หญ้ากับเขาป้าเขาดง อย่าตัดดอกไม้ข่อยเด้อ ใน เครื่องตัดหญ้าอัตโนมือจ้า ยู่ยู่ไปเลย ไถไปเลย ถ้าแขนไม่มีแรงก็เอาพุงดันได้จ้ะเด้อ คักแท้ๆ เลิศปอ นี่สำหรับคนขยันนะคะ แต่ฝรั่งบางคนนะขี้คร้านคัก ซื้อเครื่องตัดหญ้าราคา 20,000 นี่มาตัดหญ้าหน่อยๆ สั้นๆ จังซี้ ก็นั่งจิบเบียร์จิบไวน์เบิ่งไป แต่ว่าอันนี้พ่อใหญ่อันนี้เรามักตัดจังซี้จ้ะ อันนี้เครื่องใหม่แล้วจ้ะ เครื่องเก่าตัดยากจักหน่อย นี่เครื่องใหม่ตัดง่าย สบายสบาย แต่ว่าเมืองไทยเฮามีบ่ขายบ่ล่ะพี่น้อง ต้องตัดหญ้าแบบนี้อย่างเดียวเด้ ตัดหญ้าอย่างเดียว ไถไป ไถไปจ้ะ เบิ่งอะ ไถมือเดียวก็ได้ เก่งคักบ่ พ่อใหญ่ โอ้ย ปานใดสิมาทางนี้ มาทางนี้เถาะ เครื่องตัดหญ้ามีสองแบบเด้อค่ะ อันนี้แบบตัดหญ้าทั่วไป ตัดหญ้าในสนามจ้ะ อีกแบบหนึ่งน่ะตัดขอบสนาม ริมสนามจ้ะ คล้ายๆ แบบไอ้แบกใส่คอบ้านเฮา ตัวนั้นต้องใช้ไฟฟ้า ตัวนี้บ่ใช้จ้ะ เอา ฝนคือสิตกแล้วบาดนี้นะ ฟ้าวตัด ฟ้าวตัดพ่อใหญ่ ก่อนฝนสิตก ฝนตกมาแล้วเปียกแซะๆ ตัดลำบาก มันติด เอา แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ